ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท้ายเหมือง ภายใต้การนำโดย นางสาวนราวดี ดีฮกเคียน ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท้ายเหมือง สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นางสาวนราวดี ดีฮกเคียน ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอท้ายเหมือง เข้าร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปี 2567 ณ วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร ตำบลบางศรีเมือง อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี วันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท้ายเหมือง ประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา วันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 นางสมลักษณ์ปรีคำ ครูกศน.ตำบล ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนอายุ 6-18 ปี ที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ณ พื้นที่ตำบลลำแก่น อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา นางสาวออนอุมาช่วยบำรุง ครูกศน.ตำบล ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนอายุ 6-18 ปี ที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ณ พื้นที่ตำบลท้ายเหมือง อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา วันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 นางสาวนราวดี ดีฮกเคียน ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอท้ายเหมือง เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปลัดกำนันผู้ใหญ่บ้านครั้งที่ 11/2567 ณ ศาลาอเนกประสงค์อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา วันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท้ายเหมือง จัดกิจกรรมโครงการมอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จการศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 และปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ณ ศาลาอเนกประสงค์เทศบาลตำบลท้ายเหมือง จังหวัดพังงา วันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 นางสาวณัฐพร อุทัย ครูกศน.ตำบล ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนอายุ 6-18 ปี ที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ณ พื้นที่ตำบลบางทอง อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา วันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 นางสาวนรวดี ดีฮกเคียน ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอท้ายเหมือง พร้อมด้วยคณะครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประเพณีทอดกฐิน ณ วัดหลักเกณฑ์ ตำบลลำแก่น อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา วันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 นางสาวนรวดี ดีฮกเคียน ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอท้ายเหมือง พร้อมด้วยบุคลากรและนักศึกษา ร่วมเดินขบวนแห่กระทงตามโครงการอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบางทอง อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา วันที่ 14 ถึง 15 พฤศจิกายน 2567 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทุ่งมะพร้าว พร้อมด้วยนักศึกษา เข้าร่วมโครงการสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2567 ณ ศาลาอเนกประสงค์บ้านขนิม หมู่ที่ 7 ตำบลทุ่งมะพร้าว อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท้ายเหมือง พร้อมด้วยนักศึกษา เข้าร่วมพิธีถวายพวงมาลาและถวายราชสดุดี วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี 2567 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ณ โรงเรียนศิริราชวิทยาตำบลท้ายเหมือง อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา และจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ณ สกร.ระดับอำเภอท้ายเหมือง วันที่ 25-26 พฤศจิกายน 2567 นางสาวนรวดี ดีฮกเคียน ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอท้ายเหมือง เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งการเลื่อนวิทยาฐานะและข้อตกลงในการปฏิบัติงาน ให้มีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษา ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองภูเก็ต วันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 ครูและบุคลากรพร้อมด้วยนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอท้ายเหมือง เข้าร่วมโครงการจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ น้ำตกขนิมหมู่ที่ 7 ตำบลทุ่งมะพร้าว อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท้ายเหมือง ร่วมกับคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ประชุมกำหนดแนวทางและแผนงานในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การส่งเสริมการทำงานร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน เพื่อเพิ่มศักยภาพและยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้ตอบโจทย์ต่อความต้องการในยุคปัจจุบัน ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา นางสาวนรวดี ดีฮกเคียน ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอท้ายเหมือง มอบหมายให้นางรัตนาเหมลี จัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือไทย กลุ่มเป้าหมายผู้ลืมหนังสือไทย โดยมีกิจกรรมการอ่าน เขียน ในแผนการเรียนรู้สภาพที่ 1 จำนวนคำหลัก 20 คำ จำนวนคำเสริม 13 คำ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาเตย อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา วันที่ 28-29 พฤศจิกายน 2567 นางสาวนรวดี ดีฮกเคียน ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอท้ายเหมือง พร้อมด้วยนางสาวรสวรรณ แก้วโชติรุ่ง นักจัดการงานทั่วไป นางสาววราภรณ์ ทวีจันทร์ และนางสมลักษณ์ ปรีคำ ครู กศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการพัฒนาการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น ในหัวข้อ การแปรรูปปลาชิงช้างสู่การท่องเที่ยวระยะที่ 2 เพื่อส่งเสริมองค์ความรู้ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นปลาชิงช้าง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่จังหวัดพังงา ให้สามารถต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เชิงสร้างสรรค์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว ณ ห้องประชุมเหมืองแร่ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา